นี่เรือนจำวังเปรมนี่เอง
ไม่ใช่ตอนที่พ่อ
อยุธยา เลิกไปแล้ววังวังกะร้อง
ชื่ออะไร ชื่อ วังการ้อง
เลิกไปแล้วเขาทำที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเป็น
เรือนจำ
เรือนจำวังการ้อง
ตีร่วงนะอ่างน้ำแตกเลย
มีเรื่องไหมมีเหตุผลอะไรถึงตี
มันดื้อมันแบบไม่ดื้อแบบ
อ๋อ
มันเก๋าอ่ะมันเก๋าอ่ะเก๋าอ่ะ
ดึงดึงแอ๊กแอ๊กอ๋อ
ใช้ก็มองหน้าอย่างเงี้ยมองไม่สนใจ
อืม แล้วมันมีแบบเป็นมีแบบ ขาใหญ่ไหมว่าตอนที่พ่ออยู่
มีนะไม่มีเพราะอยู่กับ
เขาเขาใช้ชีวิตยังไงอยู่ในนั้น
เขาลงครัวอยู่ลงครัว
อยู่โรงครัวอ๋อ
ครัวก็สบายกินมีก็รักกินก็กินนะ แต่พอนายนายแก่แล้วป๋าลง ป๋าเผลอก็แล้วก็ไอ้ไอ้ไหลก็ไปรักมาให้